โยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับไอนาโกะค่ะ วันนี้ก็จะมาดู channel ของเพื่อนที่ชื่อวิวนะคะ คือคลิปก่อนเนี่ย มัน fail นะคะ ไม่ได้ยินเสียงเนาะ ก็วันนี้จะมา cast ด้วยตัวเองเลยจะไม่มีเสียงเจ้าของ channel นะคะ channel ก็จะเป็นอย่างนี้นะ walisara larathi ภาษาอังกฤษ รูปปกเขานี่สวยมากเลยนะ อืม ก็ดูซิมีเกมอะไร โอ้ยมีทั้งเกม มีทั้งรีวิวเหรอ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ อันนี้เราเป็นแขกรับเชิญที่โดนกินนะคะ แต่ได้รสดีมากเลยนะคะ ได้รส <laughs> ผ้าอ้อมเด็กกับ แต่ เอ้ย ถูกแล้วผ้าอ้อมเด็กกับอะไรนะ กับ กับ กับอะไรวะ กับ กับ กับช็อกโกแลต เออ แล้วก็ Minecraft ตัวนี้ Minecraft นี่เราไม่เล่นอ่ะนะ เดี๋ยวสักประมาณวันจันทร์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงให้ แล้วก็ เอกา ดอท ไอ โอ เอกา ดอท ไอ โอ แล้วก็ Minecraft Minecraft แล้วก็ ไลน์ Play Cookie Run อืม อุ้ยมีของเราด้วย เดี๋ยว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  Minecraft วิวพากิน วิวพาเที่ยว พูดเกี่ยวกับเกมและรายการ เล่นอะไรไม่รู้อะอ่านไม่ออก เกม Ghost Simulator มาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเกม Minecraft Minecraft ไอ Play หรอ Ghost Simulator ก็มีเยอะนะ มีตั้งสิบสี่วิดีโออะเรามีน่าจะประมาณสองหรือสามเนี่ยแหละนะจะไม่ได้แหละ ไหนมาดูนี่ที่
เฮ้ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะคะ แชลแน้วwalisaraค่ะ วันนี้นะคะวิวพาทุกคนนะคะมากินทาโกยากิกันนะคะ เป็นขนมครกญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ในนี้ก็จะมีเอ่อนี้นะคะก็จะเป็นปลาหมึกกินแป๊บนึงอืมปลาหมึกอร่อยนะคะ อันนี้วิวกินไปครึ่งอันละ แล้วมันเหลือครึ่งอีกครึ่งหนึ่งโอเคนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยอืม เราไม่กินเสียงดังนะ เพราะมันเหมือนหมูอะเพราะวิวเป็นเป็นคนอ้วนไงคะ แล้ว กินเยอะด้วย อย่ามาบอกว่าวิวตะกะ วิวก็เคยตะกะ วิวเคยตะกะนะ จะใครจะด่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้ด่า นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นมายองเนสรวมกับอะไรไม่รู้ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่อึนะคะ อุ้ยทำไมเราต้องมาพูดตอนกินทาโกยากิด้วย ขอประทานโทษ
นี่ไงมีแค่นี้แหละค่ะ ก็เปิดให้ดูแค่นี้เองอะ่ะ ก็ถ้าอยากดูอะไรเกี่ยวกับ channel ของวิวก็เข้ามาดูกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ walisara larathi นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ